Say la lisa love me la lisa love me 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงลิซ่านะครับลิซ่าจาก BLACKPINK ที่ในวันนี้นั้นได้มีการอัพคลิปวิดีโอนะครับในช่อง Lilifilm เป็น Europe Vlog นะครับที่ลิซ่าไปเที่ยวแล้วก็ไปทำงานด้วยนั่นเองแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลยนะครับที่ช่อง Lilifilm ของลิซ่ามีการเคลื่อนไหวและเป็น vlog ที่น่ารักมากๆที่ออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้เห็นชีวิตประจำวันของลิซ่านะครับทั้งการไปเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์สนุกมากๆแล้วก็น่ารักมากๆเลยแถมยังได้มีการถ่ายทำตอนที่ลิซ่านั้นเนี่ยไปทำงานมาด้วยนะครับก็ได้เห็นมุมจริงจังมุมการทำงานของลิซ่าที่ดูเป็น professional มากๆเลยในการไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ครั้งนี้นะครับลิซ่าเนี่ยดูตื่นเต้นแล้วก็ดูสนุกสนานมากๆเหมือนกับว่าได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวเล่นในที่ที่ลิซ่านั้นเนี่ยชื่นชอบแล้วก็อยากไปในการเตรียมตัวไปดิสนีย์แลนด์นะครับลิซ่าเนี่ยก็ได้มีการมาถ่าย vlog ให้แฟนๆดูว่าเธอนั้นเนี่ยแต่งตัวยังไงกันบ้างทำผมยังไงกันบ้างแต่ที่สำคัญนะครับการไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ครั้งนี้ดูเหมือนว่าลิซ่านั้นเนี่ยจะใส่เสื้อข้างในนะครับที่มีรูปมิกกี้เมาส์เนี่ยปักไว้ตรงหน้าอกและลิซ่าเนี่ยก็ได้บอกกับแฟนๆไว้ด้วยในคลิปวิดีโอว่าเธอนั้นได้เสื้อตัวนี้มาตอนที่ไปช้อปปิ้งกับคุณแม่ก็เลยใส่ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ในครั้งนี้ในดิสนีย์แลนด์นะครับ vlog นี้ลิซ่าดูสนุกมากๆเลยได้เล่นเครื่องเล่นมากมายหลายเครื่องเล่นแล้วก็ได้ไปดูขบวนพาเหรดด้วยที่สำคัญนั้นได้เจอโอลาฟในขบวนพาเหรดด้วยนะครับลิซ่าเนี่ยดูจะเป็นแฟนตัวยงของโอลาฟเลยวิ่งไปวิ่งมาทั่วดิสนีย์แลนด์เลยนะครับตากล้องที่ถ่ายอยู่เนี่ยน่าจะปวดหัวมากๆเพราะว่าลิซ่านั้นแทบจะอยู่ไม่นิ่งเลยนะครับเห็นอะไรเนี่ยก็น่าสนใจไปหมดวิ่งไปวิ่งมาดูเป็นเด็กน้อยที่ตัวเล็กมากๆและก็ช้อปปิ้งกระจายเลยในดิสนีย์แลนด์ทั้งซื้อของเล่นซื้อหมวกนะครับและหมวกเนี่ยลิซ่าก็ใส่ในดิสนีย์แลนด์นั้นทั้งวันเลยจริงๆเป็นหมวกที่น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็พออยู่กับลิซ่าเนี่ยก็ดูเป็นเด็กที่มีความกวนเป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสมากๆแฟนๆเนี่ยก็นำโมเมนต์เหล่านี้มาพูดคุยกันในทวิตเตอร์นะครับบางคนนี่ก็ชื่นชอบมากๆที่ได้เห็นลิซ่าในมุมที่สดใสร่าเริงแบบนี้เป็นมุมที่ไปเที่ยวเล่นนะครับไม่ได้จริงจังกับการทำงานมากเกินไปเหมือนได้เห็นลิซ่านั้นไปพักผ่อนไปหย่อนใจไปทำตัวให้ร่าเริงสนุกสนานไม่ต้องเครียดกับการทำงานแฟนๆเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบ part นี้ใน vlog นี้เลยนะครับที่ได้เห็นลิซ่าสดใสร่าเริงแบบนี้แต่ใน vlog นี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ลิซ่านะครับที่ไปเที่ยวเล่นที่ดิสนีย์แลนด์ยังมีอีกนั่นก็คือ Day 2 แล้วก็ Day 3 นะครับที่จะไปตามติดการทำงานของลิซ่าไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบ indoor หรือว่าการทำงานแบบ outdoor ทั้งเป็นการถ่ายแบบถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเราก็จะได้เห็นลิซ่าในมุมจริงจังกับการทำงานมากขึ้นแต่พอสั่ง cut ปุ๊บนะครับลิซ่าเนี่ยก็กลับมาเป็นลิซ่าเต้าลิสตัวเล็กตัวน้อยของแฟนๆทันทีเมื่อไหร่ที่ได้รับคำชื่นชมเนี่ยลิซ่าก็จะตัวงอนอบน้อมมากๆเลยแต่พอทันทีที่ action ปุ๊บนะครับลิซ่าก็จะสวมบทแม่ค้าสวมบทองค์แม่ลงทันทีแล้วก็ทำทุกอย่างออกมาได้ fierce ดีมากๆสมกับเป็นลิซ่าสมกับเป็นแม่ค้าระดับโลกอย่างที่แฟนๆเนี่ยได้มีการชื่นชมไว้เลยนะครับเพราะว่าการถ่ายแบบถ่ายวิดีโอครั้งนี้ลิซ่าเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆมี inner มากๆแฟนๆเนี่ยก็นำ part นี้ของคลิปวิดีโอนี้มาชื่นชมการทำงานของลิซ่ากัน นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆเนี่ยนำมาชื่นชมลิซ่านั่นก็คือฝีมือในด้านการถ่ายรูปของลิซ่าที่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะได้เห็นอยู่เป็นบางส่วนนะครับแฟนๆเนี่ยก็บอกกันว่าลิซ่านั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่มีศิลปะในการถ่ายรูปมากๆค่อนข้างมีมุมมองในการถ่ายรูปที่น่าสนใจดังนั้นเนี่ยแฟนๆหลายๆคนเลยก็เลยชื่นชอบที่จะติดตาม IG ลิซ่าและก็อยากเห็นรูปที่ลิซ่าถ่ายในกล้องฟิล์มบ่อยๆนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ได้มีการนำรูปที่ลิซ่าถ่ายมาลงไว้ให้ดูเช่นกันสำหรับใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพของลิซ่าเนี่ยก็สามารถไปตามดูในวิดีโอนี้ได้นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Europe Vlog ของ Lilifilm นะครับเป็นการตามติดชีวิตของลิซ่าที่ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แล้วก็ไปทำงานเป็น 3 วันที่สนุกสนานมากๆครบรสมากๆนะครับในเวลาของคลิปวิดีโอเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแต่ว่าในตอนนี้หลังจากที่ลงวิดีโอมานะครับก็มียอดวิวตอนที่เราอัดคลิปอยู่ประมาณ 200,000 กว่าวิวและก็มีคนกดไลค์เนี่ยมากถึง 1.7 ไลค์เลยนะครับแฟนๆเนี่ยพูดคุยกันเยอะมากๆจน #Lilifilm แล้วก็ #Lisa เนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตีคู่กันมาเลยเรียกได้ว่าเป็นความคิดถึงคลิปวิดีโอใน Lilifilm ของเหล่าลิลลี่นะครับในตอนนี้ก็ได้ดู Europe Vlog ของลิซ่าไปแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคลิปที่มีความยาวมากมายนะครับแต่เพียงแค่3นาทีกว่าๆเนี่ยก็ทำให้แฟนๆนั้นรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขไปพร้อมๆกับลิซ่าได้แล้วสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้รับชมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ช่อง Lilifilm Official ของลิซ่านะครับหรือว่าใครที่ได้รับชม vlog นี้ของลิซ่าแล้วก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยชอบ part ไหนของลิซ่ากันบ้างในคลิปนี้ Day 1 Day 2 แล้วก็ Day 3 นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแบบสั้นๆให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ OMK KPOP แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง